สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะพาไปดูบรรยากาศหนังกลางแปลงมิตรชัยบัญชาครั้งที่สี่นะครับ ชื่องานสีฐานเฟสติวัล งานนี้จัดโดยมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ไม่ได้จัดมาหลายปีนะครับ เนื่องจากมีสถานการณ์โควิดนะครับ ปีนี้ก็เลยจัดใหญ่นะครับ ต้องเข้าประตูทางบึงสีฐานนะครับ ถึงจะเจอตัวงานนะครับ ก็เป็นงานรวมกิจกรรม รวมวัฒนธรรมนะครับ แล้วก็งานลอยกระทงไว้ อยู่ในงานเดียวกันนะครับ วันที่ หก วันที่ เจ็ด วันที่ แปด เดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ผมไปถึงงานก็ เย็นๆแล้วล่ะครับ ยังไม่ค่ำนะครับ ก็เดินถ่ายเก็บบรรยากาศก่อนนะครับ แต่ว่ากลางคืนสวยกว่านะครับ เพราะว่าทุกอย่างจะถูกประดับด้วย ไฟนะครับ มหรสพอย่างหนึ่งใน งานครั้งนี้ก็คือมีหนังกลางแปลงย้อนยุคนะครับ โดยหอภาพยนตร์อีสานหรือว่าหอภาพยนตร์ซึ่ง ตั้งมาโดยมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ อาจารย์นิยมนั่นแหละครับ นี่เป็นจอหนังอีกจอหนึ่งนะครับ แต่ว่าเป็นหนังตะลุงทางภาคอีสานนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูตอนท้ายๆนะครับ เดี๋ยวนี้ดูเก็บบรรยากาศไปก่อนนะครับ คุณโอเทพมงคลขอนแก่นนะครับ ก็ไปช่วยฉายหนังย้อนยุคนะครับ จากฟิล์ม สามสิบห้า มอมอนะครับ สามวันนะครับ หก เจ็ด แปด ก็นำหนังไปฉายนะครับ นี่ยังไม่แสดงนะครับ แค่ลองซ้อมๆตอนเย็นนะครับ ผมไปถ่ายไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวตอนแสดงจริงนั้นจะไม่ได้มาถ่ายนะครับ ก็เดิน เก็บบรรยากาศงานนะครับ ยิ่งดึกคนยิ่งแน่นนะครับ กลางคืนนี่แทบจะเดินกันไม่ได้เลยนะครับ คนแน่นนะครับ ตรงนี้เป็นลานซึ่งมีของเด็กเล่นนะครับ มีชิงช้าสวรรค์อยู่สองอันนะครับ มีม้าหมุนนะครับ แล้วที่เห็นเยอะที่สุดนะครับ ก็คือบรรดาของกินนะครับ มีให้เลือกหลายซุ้มนะครับ เดินซื้อเดินแล้วก็เดินกินก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าจะนั่งกินก็จะมีโต๊ะให้นั่งอยู่ริมบึงนะครับ ก็ ซื้อแล้วก็กินสนุกนะครับ นี่ขบวนแห่เริ่มแล้วนะครับ เป็นขบวนแห่ที่เรียกว่า อลังการนะครับ วิจิตรเลยนะครับ แล้วก็ ใช้เวลาเดินนานพอสมควรนะครับ ตั้งแต่ถนนอยู่ฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็โค้งมาทางนี้นะครับ เพื่อที่จะเข้าไปที่บึงนะครับ ผมก็ถ่ายบรรยากาศแล้วก็ตัดให้ดูเป็นสั้นๆนะครับ เพราะว่าถ้าจริงๆตรงนี้ค่อนข้างยาวนะครับ มีเดินแล้วก็มีหยุดแสดงหยุดรำด้วยนะครับ ที่เดินๆก็จะหยุดนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นบรรดา คณะต่างๆนะครับ ที่เปิดสอนอยู่ในมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ วันนี้ก็ดูกันเป็นเรียกว่าดูกันเป็นสั้นๆก่อนนะครับ ภาพจริงนั้นในงานนั้นเห็นคนถ่ายภาพเยอะนะครับ มีทีวีถ่ายทอดด้วยนะครับ ผมก็เก็บบรรยากาศเรื่อยๆนะครับ ทำไมกลางแปลงหนังมิตรชัยบัญชาครั้งที่สี่ถึงได้มีโอกาสไปฉายที่ มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ เรื่องก็มีอยู่ว่า คุณโอนะครับ ซึ่ง รับฉายหนังในงานนี้สามคืนนะครับแล้วก็เป็น กลางแปลงย้อนยุคนะครับ ผมเห็นคุณโอฉายผมก็เลยติดต่อไปที่คุณโอว่า ถ้าสมมุติว่าเราจะนำกลางแปลงมิตรชัยบัญชาไปฉายสักเรื่องหรือสองเรื่องในงานนี้พอจะได้ไหมนะครับคุณโอก็ติดต่ออาจารย์นิยมนะครับหอภาพยนตร์อีสานนั่นแหละครับที่ขอนแก่น ก็เล่าบอกความประสงค์นะครับอาจารย์นิยมก็ยินดีนะครับที่หนังมิตรชัยบัญชาสิบหกมม ที่เป็นไฟล์ดิจิตอลจะมีโอกาสฉายนะครับ ก็เลยมีโอกาสได้ไปฉายในคืนวันที่หก พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่แหละครับ ก็ถือว่าเป็นกลางแปลงมิตรชัยบัญชาครั้งแรกในภาคอีสานนะครับที่ได้มีโอกาสเริ่มต้นฉายที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ แม้ว่าในงานจะมีมหรสพมีการเล่นนะครับ ทั้งมืออาชีพนะครับที่เป็นวงใหญ่นะครับแล้วก็ ของนักศึกษานะครับมีการประกวดการร้องเพลงนะครับเสียงในงานจะตีกันค่อนข้างมากนะครับ โดยเฉพาะเสียงที่เป็นเสียงจากเวทีที่เป็น เวทีใหญ่นะครับก็จะเสียงตีมาถึงเวทีเล็กๆรวมทั้งจอหนังกลางแปลงด้วยนะครับ ถามว่าเราทราบไหมครับว่าจะเจอปัญหาในลักษณะนี้นะครับก็ทราบนะครับแต่ว่าที่เราต้องการไปฉายเพื่อเผยแพร่ผลงานของ พระเอกมิตรชัยบัญชาซึ่งเสียชีวิตไปห้าสิบสองปีแล้วนะครับ เราก็ ต้องทำครับ เรื่องแรกที่เราเสนอฉายที่กำลังดูอยู่นี้ก็คือหนังเรื่องลูกแมวนะครับปีสองพันสิบเอ็ดนะครับซึ่งกากฟิล์มหนังชุดนี้นะครับคุณโอเทพมงคลนั่นแหละครับเป็นคนที่ซื้อมาจากร้านขายของเก่าในขอนแก่นนะครับแล้วก็ส่งมาให้พวกเรานะครับ ผมก็แกะบทพากย์นะครับแล้วก็ช่วยกันพากย์เสียงออกมานะครับ ก็ได้มีโอกาสกลับไปฉายที่ขอนแก่นนะครับเห็นไหมครับจะมีคนซึ่งเป็น คนเดินเที่ยวนะครับเดินมาแล้วก็หยุดนะครับแล้วก็ถ่ายรูปนะครับ ทุกคนมีโทรศัพท์มือถือนะครับหยุดแล้วต้องถ่ายนะครับพอถ่ายเสร็จแล้วก็โพสต์ทันทีเลยนะครับ เห็นถ่ายเสร็จแล้วก็โพสต์ทันทีนี่เป็นฉากจบของหนังเรื่องลูกแมวนะครับ ตลอดระยะเวลาที่หนังฉายนะครับก็จะมีคนเดินผ่านไปผ่านมานะครับ เป็นถนนนะครับให้คนเดินนะครับแล้วก็จอหนังจะอยู่ริมฝั่งถนนนะครับมหรสพก็จะอยู่ริมฝั่งนะครับ คนก็จะมายืนดูนะครับแบบนี้แหละครับบางคนก็เมื่อยนะครับที่เดินเพราะว่าบริเวณนี้กว้างขวางก็เข้ามานั่งดูเป็นเรื่องเป็นราวนะครับบางคนก็ ดู สิบนาทียี่สิบนาทีบางคนดูทั้งเรื่องก็มีนะครับ จากที่สุ่มๆดูอายุนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่เกิดไม่ทันเรื่องราวของ พระเอกมิตรชัยบัญชานะครับโดยเฉพาะท่อนที่เป็นหนังประวัติผลงานของพระเอกมิตรชัยบัญชานะครับที่เขียนไว้ที่จอแบบนี้แหละครับคนก็จะหยุดดูเยอะกว่าปกตินะครับเพราะว่าสั้นๆนะครับประมาณ สิบห้านาทีจบนะครับ ก็จะหยุดดูแล้วก็จะถ่ายรูปนะครับ เวลาฉายเป็นหนังเรื่องนี่บางคนหยุดดูแล้วก็สงสัยว่าเรื่องอะไรก็ไปดูป้ายนะครับที่ติดข้างหน้านะครับ ปรากฏว่าป้ายที่ติดข้างหน้าเป็นหนังสามสิบห้ามมนะครับ บางคนก็เข้ามาถามผมนะครับว่าหนังอะไรนะครับก็ได้อธิบายกันนะครับว่าเป็นหนังสิบหกมมที่แปลงไฟล์มาเป็นไฟล์เรียกว่าเป็นไฟล์ดิจิตอลนะครับก็สนใจดูสนใจถ่ายรูปนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สองแล้วนะครับเรื่องชายชาตรีส่วนเด็กชายคนนี้ครับ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณโอเทพมงคลนั่นแหละครับ เห็นผมถ่ายวิดีโอก็มายืนนะครับผมก็เลยบอกว่ามามาถ่ายหน่อยนะครับ คู่นี้ก็ถ่ายภาพนิ่งนะครับแล้วก็เอาไปโพสต์นะครับ บางคนที่นั่งดูก็นั่งดูกันเป็นกลุ่มๆอย่างนี้แหละครับ สักสิบนาทีสิบห้านาทีก็ลุกเปลี่ยนไปเดินดูอย่างอื่นนะครับนี่คุณโอก็เตรียมฟิล์มที่จะฉายเรื่องต่อไปนะครับ หนังกลางแปลงในงานแบบนี้นะครับสมาธิที่จะดูหนังจนจบเรื่องนั้นเป็นไปได้ยากนะครับเพราะว่ามีการละเล่นอย่างอื่นเยอะนะครับ ในความรู้สึกของผมนั้นแค่เขาหยุดดูสัก นาทีสองนาทีนะครับบางคนห้านาทีสิบนาที ถ่ายรูปไว้นะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วครับในการเผยแพร่ ชีวประวัติของพระเอกมิตรชัยบัญชาซึ่งเสียชีวิตไปถึงห้าสิบสองปีแล้วนะครับเพราะว่า พอรู้ว่าเป็นมิตรชัยบัญชาเดี๋ยวเด็กรุ่นใหม่ก็จะไปสืบค้นเอาเองแล้วครับว่า มิตรชัยบัญชาเป็นใครมาจากไหนนะครับ ฉะนั้นการฉายหนังในงานซึ่งเป็นงานเปิดในลักษณะที่มีกิจกรรมหลายอย่างอย่างนี้นะครับ แค่เขาหยุดดูแล้วก็เอาโทรศัพท์มือถือ ถ่ายภาพนะครับบางคนก็ไปถ่ายหน้าจอหนังนะครับว่าตัวเองกำลังมาดูหนังผมก็ถือว่า เรียกว่าประสบความสำเร็จแล้วครับในการที่จะ นำเสนอหนังกลางแปลงมิตรชัยบัญชานะครับคืนนั้นเราก็ฉายกันสองเรื่องนะครับเรื่องลูกแมวกับชายชาตรีแล้วก็มีหนังประวัติมิตรชัยบัญชาอีกสิบห้านาทีนะครับก็ ถือว่าการเดินทางไปขอนแก่นครั้งแรกนะครับ ไปรถไฟแล้วก็กลับรถไฟแล้วก็ไปคนเดียวด้วยนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ มาดูตอนท้ายๆนะครับนี่คือคุณโอฉายหนังสามสิบห้ามมนะครับ ฉายหนังตัวอย่างจบแล้วก็จะฉายด้วยเรื่อง สิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดนะครับ คนก็จะหยุดดูเยอะกว่าปกตินิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าไม่เคยเห็นเครื่องฉายนะครับ คุณโอก็ตอนนี้เป็นการสาวฟิล์มหนังนะครับจะหมดม้วนนะครับหนังตัวอย่างเพื่อที่จะฉายหนังเรื่องนะครับ ระหว่างที่คุณโอสาวฟิล์มหนังนะครับคนที่มายืนดูซึ่งเป็นเด็กรุ่นใหม่นะครับก็ จะถามผมเสมอนะครับผมเห็นสงสัยผมก็เข้าไปใกล้ๆนะครับ ก็อธิบายนะครับว่ามันคือเครื่องฉายหนังสำหรับโรงหนัง mini theater ในสมัยก่อนนะครับ บางทีก็ถามว่าเครื่องฉายอายุกี่ปีไอ้ที่ถือในมือที่ใส่ลงไปนั้น เรียกว่าอะไรนะครับก็สนุกก็เพลินดีนะครับได้อธิบายให้คนรุ่นใหม่นะครับที่ไม่เคยเห็นม้วนฟิล์มหนังนะครับไม่เคยเห็นว่า หนังที่อยู่บนจอนั้น มาจากฟิล์ม ม้วนกลมๆลักษณะนี้แหละครับบางทีก็ถามว่า ฟิล์มหนังพวกนี้อายุกี่ปีนะครับพอบอกชื่อนะครับว่า หนังเรื่องสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดฉายปีพศไหนฟิล์มนั้นก็ปีพศนั้นแหละครับ บางคนก็ตกใจนะครับยิ่งเป็นหนังมิตรชัยบัญชาพอบอกว่า สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยเจ็ดนี่ตกใจนะครับยังไม่เกิดกันเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นความสุขอย่างหนึ่งนะครับที่ได้มีโอกาสนำหนังกลางแปลงมิตรชัยบัญชาในระบบ สิบหก มมนะครับที่แปลงไฟล์เป็นไฟล์ดิจิตอลแล้วนะครับไปร่วมฉายในงาน ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์นิยมนะครับมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับคุณโอเทพมงคลนะครับที่ สนับสนุนให้มีกลางแปลงมิตรชัยบัญชาขึ้นครั้งแรกในภาคอีสานที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ เอาละครับมาปิดท้ายด้วยหนังที่คล้ายๆหนังตะลุงทางภาคใต้นะครับแต่ว่านี่เป็นทางภาคอีสานนะครับพูดเป็นภาษาอีสานนะครับ
แต่รถมาจับเปอเบิงไปเบิงมามีหอดแต่ล่มบ่เนี่ยเอาไปแป๊ก
โอ้ย บอกว่าจะปากจะปากยังเบรกบากบากบากหาม
เอามาใส่เอามาใส่
ยาปากมาบ้องซื้อๆนี่ตาย
หลุดซะเนาะหลุดซะเนาะเอาใส่ก็ได้จะเนี่ย
เอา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 ดากเขาได้เอา
จัดเออ จังสั่นได้ไหม จัด คือพญาเว้ย
คืออยู่ไว้หน้าหัวละ
อะพญาหัวล้านเจอเลยฮ่ากรุงเทพขอนแก่นกรุงเทพอุดรกรุงเทพสารคามร้อยเอ็ดบ้านไผ่บรบือเอาเสียยาโสเสียยาโส
โอ้ยบอกบอกไว้รถขั้นเดียวไปห้อยที่ห้อยแดนมึงไปแมงแท้ๆเนาะ
เฮ้ย โอ้ยผู้โดยสารไปใช้กระเป๋าแล้วรถรับจ้างเนาะ
ไปเสียโสจักบาท
ไปเสียยาโสเนี่ยบอกค่ารถไปครับแปดพันห้า
การรถโคตรแมงมันจะแพงแท้
โอ้น้ำมันแพงไปเนาะ
เอ้ารถมามากันได้ใส่น้ำมัน
โอ้ยน้ำมันกูน้ำมันกูนี่แล้ว
โอ้
มาเด้อผู้ใดสิไปเสียยาโสเอาเอาไปที่จัดให้มาเนี่ย
ย รถมามันแพงห่างเลย
เอาไปที่จัดให้มาเนี่ย เอาของหน่อยลงบัตรไผ่ของใหญ่ลงเมืองพ้นของบ่มีขนลงโคราชของบ่สะอาดไปลงแกงค่อยของบ่มีหมอยไปลงหมอชิดของน้อยๆนิดๆไปลงทาเรียของเตยซุ่มกระเทยเสียใจไม่รับค่าเอามาเด้อมาเด้อผู้ใดสิไปเสียยาโสเอาเสียยาโสเสียยาโส
เสียครับเสียเสียครับเสีย